ค่ะพูดถึงละครเรื่องพ่อหนูเป็นซูเปอร์สตาร์นะคะหญิงก็ได้รับบทเป็นเด็กที่ชื่อว่าไอด้าค่ะไอด้านี่ก็มี Charector ที่เป็นเด็กสดใสร่าเริงแล้วก็มีความทะเยอทะยานสูงอะค่ะคือเล่นกับพี่เวียและพี่จักรจันทร์คือซึ่งเรื่องนี้หญิงก็เป็นลูกของพี่เขาทั้งสองคนแล้วก็พี่ทั้งสองคนก็แบบประมาณว่าเฮ้ยแก่แล้วเนี่ยเราต้องมาเป็นพ่อคนแล้วเนี่ยและชีวิตจริงเขาอายุแค่ประมาณ20 กว่าแล้วหนูอายุ17แล้วถ้ามาบวกเลขกันปุ๊บก็คือพี่เขาคงมีลูกตั้งแต่อายุ8 ขวบโอ้โหพระเจ้าก็คือเล่นเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่ เป็นบทบาทที่ใหม่ไปอีกนะคะแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หญิงชอบมากที่สุดนะคะว่า เรื่องนี้เล่นแล้วสนุกอะค่ะพี่เวียก็ตลกพี่จักรจันทร์ก็ตลกอะค่ะก็ยังไงก็ฝากละครเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะเพราะพวกเราทุกคนสัญญานะคะว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยค่ะและท่านผู้ชมเองก็อย่าลืมติดตามนะคะขอบคุณค่ะ พ่อหนูเป็นซุปเปอร์สตาร์